สบายดีคลิปนี้สิมเฮลิสติกท้าปะตามคลิปคลิปหนึ่งเดี๋ยวไปเบิรงคลิปเั็นก่อนเนาะมีกระเจี๊ยบเอากระเจี๊ยบมาปัน่นเรามาคั่นคั่นเอาแต่นานมแล้วแล้วมีน้ำห้อนเอาวาซลีเลาไปละลายในน้ำห้อนเอากระเจี๊ยบลงคนๆคุคคน,อน,อนเอาน้ำมันมะพร้าวใส่แล้วก็คนๆคค ตักใสก่กระปุกแล้วๆมันง่ายไปนั่นวะเดี๋ยวเขาไปลองเห็ดเบิร์นกันดูของยหี่ยสำหรเฮ็ดมันนี่ก็มีวาสาลีนเนาะแล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวแล้วก็หัวบิลูตเนาะเพราะว่าเขาหากระเจี๊ยบประหันก็เลยเอาบิลูดแทนเดี๋ยวเขาไปลองเห็ดกันเลยเนาะโอเคตอนนี้เขาก็ะปองกับ,บิลูตไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะต่อไปเขาก็สุบไปกันเลย ตอนนี้เขาก็ต้มน้ำพร่องแล้วเนาะเขาก็หกลำไว,าว,าว,าว้ต่อไปใส่ร์วาเลินละลายน้ำน้ำพอนกันเนาะเพราะวาเลินละลายแล้วนเนาะเขาก็เอาน้ำไปรดลงเราจะค้นให้เข้ากันเนาะตอนนี้เขาก็คนน้ำไปรดกับวาสซลินให้หกันเนื้อด้วกันแล้วเนาะต่อไปเขาก็สดีเอาน้ำมัำนมะพร้าวใส่ <Okay. S 1> เราก็มาคนให้เข้ากัน ตอนนี้กระเซตเป็นหินเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปใช้กระปุกกันเลยตอนนี้กระเซตเป็นหินเรียบร้อยแล้วเนาะนิตติกบิลลุตของเฮาวู้มาจะเป็นนิตติคหรือจะเป็นนวดท้าปากของผู้เฒ่าเหรอเดี๋ยวเราจะไปลองทากันเบิ่งเลยเนาะตอนนี้กระหาไป็ีหเรียบร้อยแล้วเนาะสีได้ก็สะประมาณนี้แหละ วันนี้ก็ขอจะพีคเท็ตจอนีเนาะเดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้าสบายดีจ้า